สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนแซ่บอีกแล้วพี่น้องแซ่บอีกแล้วมื้อนี้ครับตำถั่วปี้หอยเดื่อมาพี่น้องมา เขาแรงคำๆยังน้อยพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ ตำถั่วอืม แกงผักอีตูพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่เนี่ย แบบมีไข่เหลืองๆพี่น้อง เลยแซ่บพี่น้องอื้อหือบายเลยของไข่มันเลยครับ อื้อหือ มันมันพี่น้อง เดี๋ยวแสบมันพี่น้อง อันนี้น่าแสบมัน อืม อืม ถามบ่มกผมนะครับ ขี่มันเอาออกพี่น้องเนี่ยเอาแต่ ตืดๆมันเลยครับอืม อืม ไปบ้านเองคลิปของเบิ่มกินแซ่บด้วยพี่น้อง ขอบพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับพี่น้องอืม เมนูอาหารอีสานแบบบ้านๆโอ้ไข่หลายหน่วยพี่น้อง ไข่บัวใหญ่ ไอ้ขี้มันเอามามาขมมาเอาออกพี่น้อง บางคนครับ หมักน้ำมันมันครับ อืม นะครับ หน่วยไข่มันพี่น้อง บดกันเลยเบิด อันนี้เพื่อพี่พี่น้องครับเบิดหน่วยเลย มา ทำยังไงเพื่อแบบพี่น้องอืม คำนี้เพื่อพี่น้องครับ อืม แซ่บครับพี่น้อง น้องผู้ใดผ่านไม่เห็นคลิปนะครับเบิ่งอยู่ใส่จังหวัดใดพี่น้องเด้อฝากพี่น้องคอมเมนต์นะครับ บ่ว่าในประเทศ นอกประเทศ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเฮาครับส่วนมากินพี่น้อง มุกดาหารคือเก่าครับ อืม ตำถั่วปี ปีหอยเรือ แซ่บๆพี่น้อง อืม อืม เฮ้ยไปครับยังอยู่พี่น้อง บางคนก็จะบ่เคยกินนะพี่น้องเนาะอันนี้ เรืออีสานบ้านเฮาครับ หาน้ำขึ้นมันก็ปีนต้นไม้เลยพี่น้อง อืมแล้วมันนี่ เบิ่มกินแซ่บนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับพ่อพี่น้องสู่สุคนกับกิริยาท่าทางในการกินที่บ่สุภาพประการใดเลยครับ ขอโทษอภัยบางคนพี่น้องครับในบางพื้นที่บ่กินหอยนี่นะครับ ขอโทษนำหลายๆนะครับมื้อนี้ เบิ่มกินแซ่บกับฝากพี่น้องไว้ตัวนี้นะครับมื้อหน้าสิหาแนว แซ่บๆมาสู่พี่น้องกินไหมครับมื้อนี้สวัสดีครับ